จังหวัดนครราชสีมานะครับได้ร่วมกับสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย สมาคมวอลเลย์บอลนครราชสีมา ร่วมกับเดอะมอลล์โคราชนะครับได้จัดงานแถลงข่าวและการแข่งขันวอลเลย์บอลชายนัดพิเศษ อันฮุนไดแคปิตอลสกายวอล์กเกอร์โคราชออนทัวร์ในระหว่างวันที่ แปดถึงสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ที่ห้อง เอ็ม ซี ซี Hall เดอะมอลล์โคราช ได้มีการแถลงข่าวการแข่งขันวอลเลย์บอลชายนัดพิเศษ อันฮุนไดแคปิตอลสกายวอล์กเกอร์โคราชออนทัวร์โดยนายสามารถสุวรรณมณีปลัดจังหวัดนครราชสีมาเป็นประธาน พร้อมด้วยนายวัชรพลโตมรศักดิ์ประธานสโมสรวอลเลย์บอลนครราชสีมา นายณัฐพงษ์เกษาพันธ์เลขาธิการสมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย ผู้ฝึกสอนและนักกีฬาทั้งหมด สาม ทีมที่เข้าร่วมในการแถลงข่าวครั้งนี้ โดยจังหวัดนครราชสีมาร่วมกับสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย สโมสรวอลเลย์บอลนครราชสีมา เดอะมอลล์โคราช จัดการแข่งขันวอลเลย์บอลชายนัดพิเศษ อันฮุนไดแคปิตอลสกายวอล์กเกอร์โคราชออนทัวร์ในระหว่างวันที่ แปดถึงสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีทีมที่เข้าร่วมการแข่งขันทั้งหมด สาม ทีม ได้แก่ทีมอันฮุนไดแคปิตอลสกายวอล์กเกอร์ทีมอันดับที่ สอง ในการแข่งขันวอลเลย์บอลวีลีกเกาหลีใต้เมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา ทีมชาติไทยที่กำลังเตรียมทีมเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมครั้งที่ สิบเก้า ระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน ถึง แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และทีมนครราชสีมา วี ซี นักตบลูกยางชายนะครับแชมป์วอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาครับ โดยสโมสรวอลเลย์บอลนครราชสีมานะครับก็ได้ส่งนักกีฬาร่วมแข่งขันและการันตีรางวัลจากลีกอาชีพมากมายอีกทั้งสโมสรวอลเลย์บอลนครราชสีมายังได้โค้ชชาวเกาหลีมิสเตอร์ปาร์คคีวอน หัวหน้าผู้ฝึกสอนวอลเลย์บอลทีมชาติไทยมาช่วยพัฒนาในการคว้ารางวัลต่างๆ ซึ่งการแข่งขันในครั้งนี้มีทั้งหมด สาม ทีม อีกทั้งยังเป็นการสานสัมพันธไมตรี แล้วก็แลกเปลี่ยนประสบการณ์การแข่งขันระหว่างทีมไทยและทีมเกาหลีใต้ครับ ทั้งนี้โปรแกรมการแข่งขันตารางการแข่งขันนั้นเริ่มจากวันที่ แปด กันยายนนะครับเวลา สิบหก นาฬิกาชมการซ้อมกระชับมิตรระหว่างทีมชาติไทย จะลงสนามพบกับทีมอันฮุนไดแคปิตอลสกายวอล์กเกอร์เปิดให้เข้าชมการแข่งขันฟรีต่อด้วยวันที่ เก้า กันยายนนะครับทีมสโมสรนครราชสีมา วี ซี จะลงสนามพบกับทีมอันฮุนไดแคปิตอลสกายวอล์กเกอร์เริ่มทำการแข่งขันในเวลา สิบหก นาฬิกาและในวันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับทีมชาติไทยจะลงสนามพบกับทีมอันฮุนไดแคปิตอลสกายวอล์กเกอร์ในเวลา สิบสาม นาฬิกาสามารถซื้อบัตรเข้าชมได้ที่หน้างานนะครับบัตรราคา หนึ่งร้อย บาทพิเศษนะครับสมาชิกบัตร M Card ซื้อบัตรเข้าชมเพียง ห้าสิบ บาทต่อหนึ่งที่นั่งครับ